ผู้นำทริปของเรานะครับโกไข่ช่างไข่ ช่างไบซิกช็อปใช่ไหม <laughs> เรียก
X4 สับ
<laughs> เรียกชื่อผิด เสียหน้าอีกแล้ว
ช่างไข่ก็พอละ
ช่างไข่ก็พอแล้ว รู้จักกันในนามช่างไข่หน้าบางวาดนะครับ โอเค เดี๋ยวเราจะไปที่ไหนกันต่อติดตามชมครับ
เสียจุงมาคนแรกเลย ไม่มีเหนื่อยใช่ไหม ไม่มีเหนื่อยมีแต่หอบ ใช่ จอมตายดีนะพี่จอม มันกิน อยู่ค้างแล้ว ถ่ายก่อนต้องตัวเอา รถเข้าแถวเลยเตรียมตัวถ่ายรูป โดนข้างแก้ม
เอาถ่ายรูปถ่ายรูป
เอาไปรถไปจอดเลยคนนั่งหน้าก็ได้
ไว้ผมถ่ายวิดีโอให้อยู่ ดาวลงมาสักประมาณน่าจะ เกือบกิโล500 เมตร มาถึงบ่อปลาดุกแล้ว น้องหมวกแดงน้องดาวฮิลแล้วมาหลายคน ตอนนี้ต้องใช้พละกำลังมากเลยครับกว่าจะผ่านด่านมาได้ โอเคครับเดี๋ยวต้องลงตรงไปทางขวามือต่อของทุกท่านนะครับ
นี่แหละแถวภูเขา นี่ แบกเขาบ้างแบกเรามั่งว่าไป สบายแล้วทางสบายแล้วเจริญไฟฟ้าเข้าถึงแล้ว
เดี๋ยวรอผมด้วยนะข้างล่าง จบทริปแล้วครับผมลงเขามาแล้วเมื่อสักครู่ ตอนนี้ถือว่า warm up เพื่อสิ้นสุดเส้นทางครับนำทีมโดยโกไข่ช่างไข่ของเรา เล่น แก๊งทั้งหมด10 คนรอดชีวิตกลับมาได้หมดทุกคนบอปลาดุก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 
มาไม่ให้ตุ้มให้เตียงเลย เสื้อเก่า มาแล้วครับเบวุฒ บินลงมาแล้ว